ครับวันนี้วันที่ ห้า พฤษภาคมนะครับ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ทางเจ้าที่ ทหารและตำรวจศุลกากรแม่สายและฝ่ายปกครองนะครับ ได้ตรวจยึดอายัดรถมอเตอร์ไซค์นะครับ หรือจักรยานยนต์นะครับ ที่เข้าข่ายที่จะเตรียมนำส่งไปประเทศเพื่อนบ้านนะครับ บริเวณตลาดสายลมจอยนะครับ หมู่หนึ่งตำบลเวียงคำอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายครับ โดยอายัดไว้ สิบห้า คันนะครับ ครับนี่บริเวณห้องที่เก็บรถไว้นะครับ เป็นห้องเล็กๆแต่ว่าเก็บไว้ได้ประมาณ ห้าหกคันนะครับ ครับนี่ก็อีกห้องหนึ่งนะครับ ครับนี่เป็นทางลงนะครับ ที่กระบวนการลักลอบแอบนำรถไม่ได้เสียภาษีข้ามแดนนะครับ ซึ่งทางทหารได้นำลวดหนามกั้นไว้ แต่ว่าทางกระบวนการได้นำออกนะครับ และม้วนกลับอยู่ทางทิศซ้ายนะครับ ทางลงก็ชันไม่เหมือนคราวที่แล้วนะครับ ชันมากนะครับ แต่ก็ พยายามนำลักลอบข้ามไปได้จนที่สุดครับ
ถามว่ามีตังค์ไว้มาไม่นานยัดตู้เนี่ยขอโทษเนี่ย เอาห้องเดียวห้องมันเนี่ยนี่กันจีกับเสียง เอเอศิลปินโซ
ครับ ทางเจ้าหน้าที่จะได้อายัดไว้ก่อนนะครับ เพื่อตรวจสอบ ของต้นทางและรถที่มาอยู่บริเวณ ร้านจุดนี้มีเข้าเครือข่ายที่จะนำส่ง แบบไม่เสียภาษีไปยังประเทศเพื่อนบ้านนะครับ
เก้าโมงเราก็จะทำ
วันนี้เดี๋ยวเราก็ส่งเขาเป็นตัวผู้ต้องหาเราก็ส่งไปที่ตำรวจก่อนแล้วตำรวจก็ทำที่จับกุม ที่ทหารทำที่จับกุมแล้วก็ตอนเช้าก็จะส่งมาเก็บรักษาที่ศุลกากร แล้วก็เขาดำเนินคดีทางกฎหมายต่อไป
ส่วนรถนี่จะยึดอายัดไว้เอ่อของหน่วยไหนครับ
ยึดอายัดไว้ที่ศุลกากร แต่ตำรวจส่งมาเก็บไว้ที่เก็บรักษาไว้ที่ศุลกากรจนกว่าผลคดีจะสิ้นสุด
ครับผม
รอศาลสั่งว่าโอเคแต่ละคันเป็นยังไงอะไรอย่างนี้เราตำรวจส่งสำนวนขึ้นไปก่อนเดี๋ยวอัยการศาลก็สั่งไปที
ครับผม